ค่ะนักเรียนคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องผันคำในวงเล็บแล้วเลือกคำเติมในช่องว่างให้ได้ใจความ อย่างข้อหนึ่งนะคะ ภูผาและน้ำใสไปดูจุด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 ที่สวนสัตว์เขาให้คำว่าหมีหมีมี่นักเรียนก็เลือกคำมาเติมให้ถูกต้องอ่ะข้อแรกภูผาและน้ำใสไปดูหมีหมีหรือมี่คะนักเรียนอ่าไปดูหมีนักเรียนก็เอาคำว่าหมีมาเขียนใส่ในช่องว่างนะคะหอหมออีหมี นะคะที่สวนสัตว์อย่างนี้นะคะอ่าข้อสอง แม่หุงข้าวในจุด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  คำในวงเล็บนะคะคำว่าหมอ หมอ หม้ออ่า บางคนรู้แล้วนะคะว่าจะเอาคำอะไรมาเติมนะคะอ่าแม่หุงข้าวใน ในหม้อนะคะ